สวัสดีเพื่อนๆ ก็ให้แลไม้กฤษณา แต่ว่าลักษณะแต่ว่ามันสารกระตุ้นแต่ดี ก็คือเหมือนตัวด้านในนี้นะครับ ก็ลักษณะของการติดเชื้อ การติดแล้วนะครับ การติด ก็ด้านในนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ให้สังเกตแลสีมันนะครับ มันจะเหมือนตัวล่าง สีมัน ก็ตัวนี้ก็มันเป็นเชื้อตัวเดียวกันกับที่ให้แลทีก่อน ที่แรกก็เดียวนะครับ ก็อันนี้ก็ใส่แบบเข้มข้นนะครับ มันต้องใส่แบบเข้มข้นมาก ก็นี่ผมออกแบบให้ไม้มันตกน้ำมัน พอทีหลังเชื้อมันจะลุกลาม ลุกลามลงข้างล่าง ก็ขึ้นข้างบนก็มันเป็นตัวไม้ตัวใหญ่นะครับ ถึงก็คำว่าไม้ตกน้ำมันก็คือน้ำมันมันจะหนามากนะครับ จะหนามาก ถึงตัวเดียวครึ่งกิโลน้ำมันล้วนๆ นะครับ เป็นสายไม้นิดเดียว หรือว่าเป็นสายไม้มาก เป็นสายไม้มากก็น้ำมันมันจะห่อหุ้มพอประมาณนะครับ ก็ถือว่าดีมากแล้วนะครับ ถึงในส่วนสายไม้ แต่ว่าเนื้อไม้มันจะผุ มันจะผุเหมือนแต่ติดเชื้อที่ให้แลทีก่อนเด็กเดียวนะครับ ก็คือเพราะว่านานไปนะครับ ประมาณปี 2 ปี มันก็ผุ มันก็ปุกปลิว เป่าลมปลิวเลยนะครับ มันจะปั้นทำความสะอาดง่ายนะครับ ก็ผมใช้อยู่ประมาณตอนนี้สี่ตัว เป็นไม้ตะเคียนก็มีนะครับ ก็นี่ก็ทำไว้แบบนี้ทั้งหมดนะครับ คือถ้าว่าแนะนำให้เพื่อนทำแบบไหนดีสุดก็คือ บางคน ตัวมาตรฐาน ตัวมาตรฐานก็เจาะรูเดียวนะครับ ตัวมาตรฐานเจาะรูเดียว เจาะรูเดียวก็มันเป็นตัวไม้เป็นแบน แต่เท่าฝ่ามือ 3 นิ้วประมาณนั้นนะครับ แต่ว่านี่ผมเจาะสองรู ให้เป็นระบบ ให้มันเป็นระบบน้ำไหลเข้าไหลออกในอนาคตนะครับ ถึงรูมันจะปิดช้า เชื้อขยายตัวเต็มที่นะครับ กะน้ำไม่ขัง กะผมกระตุ้นหลากหลายแบบนะครับ เดี๋ยวพาไปแลอีกตัวหนึ่ง ตัวนู้นมันเห็นเชื้อ เห็นการเดินของน้ำมันชัดนะครับ กะนี่ก็ทำไปตอนนี้ห้าตัวนะครับ กะเชื้อตัวนี้นะครับ ตัวที่ให้แลตัวนี้ เชื้อตัวนี้สร้างมาจากไหนนะครับ ก็ผมมีตำรา มีตำราแล้วก็เพื่อนเอาไปประยุกต์ใช้ได้ทุกแบบเลยนะครับ ก็แนะนำสักแบบหนึ่งนะครับ ผมยังไม่ได้ทำนะครับ ก็คือสมมุติว่า เปื้อนๆ ไม่มีเวลาที่เจาะมากแบบภายนอกพันนี้ก็เอาระบบข้างในได้นะครับ ก็เจาะรูประมาณแม่โป่งนะครับ ประมาณ 4 หุ่น พอเจาะ 4 หุ่นแล้วก็คือแขวนสารกระตุ้นประมาณลิตรหนึ่งนะครับ ประมาณลิตรหนึ่ง ก็รอบต้นนี้ก็เจาะสามรู สามรูให้ไปชนกันเลยนะครับ ประมาณว่าให้ไปอยู่แก่ๆ กัน ปลายของ พอเจาะไปแล้วก็ให้มันไปชนกัน หรือว่าเอียงๆ นิดหน่อยก็ไม่ปรือ เอียงๆ ไม่มาก แต่ว่าก็ใช้ระบบล็อก แขวนครึ่งลิตรก็ได้นะครับ สามรูครึ่งลิตร รูละครึ่งลิตรนะครับ ถึงเว้นไว้ประมาณเมตรหนึ่ง ประมาณเมตรหนึ่ง 80 เซนนะครับ ก็เจาะอีกจุดหนึ่ง ก็ขึ้นมาอีก 80 ก็คือจุดหนึ่ง ก็สำหรับต้นที่ด้านล่างก็คือ มันจะเป็นไม้เป็นโพรงด้านในนะครับ เชื้อตัวนี้มันจะไปอยู่กลางสายไม้นะครับ ซึ่งก็มันจะมีน้ำมันมาหุ้มเชื้ออันนี้นะครับ พอมาหุ้มเชื้อนี้ก็มันจะได้เป็นไม้ตัวใหญ่ด้านในนะครับ ก็ที่สำคัญก็สารกระตุ้นต้องใช้มากนะครับ ก็ในตำรามีวิธีการสร้างสารกระตุ้นอยู่แล้วนะครับ ก็สร้างได้จำนวนมาก เพื่อนๆ จะสร้างสารกระตุ้นเองได้นะครับ ก็อันนี้ก็อีกด้านนะครับ อันนี้ก็อีกด้าน อันนี้มันมีไก่ขึ้นมากินนะครับ จริงๆ ผมใส่ไว้เต็มรู แต่ว่าไก่มันขึ้นมายืนบนก้านนี้ ก็มันเจาะกินตรงนี้นะครับ เชื้อก็ไม่เป็นพิษนะครับ นี่ก็เชื้อกระตุ้นที่ใส่ไปนะครับ แบบเข้มข้น อันนี้ไก่ขึ้นมายืนถึงมันอัก ก็เดี๋ยวไปไล่อีกต้นนะครับ ไปไล่อีกต้น เดี๋ยวมียุง มียุงมาก ก็ตัวนี้ก็ประมาณคืบหนึ่งนะครับ แต่ด้านในมันคงจะยาวกว่าคืบนะครับ ยาวกว่าคืบ ก็ให้เพื่อนๆ แล เพราะว่ามันติดเชื้อ เชื้อมันเดินก็คือมันจะมีน้ำมันมาห่อหุ้มรอบๆ เลยนะครับ อันนี้ประมาณ 3 เดือนนะครับ ห่อหุ้มรอบๆ รวมถึงด้านใน ด้านในก็มันจะเป็นยอดแบบนี้นะครับ ด้านล่างก็เหมือนกัน มันจะเป็นยอดแบบนี้ บางทีก็มันน่าจะยาวกว่าตรงข้างนอกนะครับ บางทีมันก็สั้นกว่า แต่มันเป็นยอดแบบนี้ ก็มันจะได้เป็นชิ้นไม้ เรียกว่าหนึ่งตัวนะครับ หรือว่าตัดเป็นชิ้นก็มันเรียกไม้ว่าหนึ่งตัวอยู่ดีนะครับ ก็ไว้นานๆ น้ำมันรอบนี้มันจะดำจะหนานะครับ จะดำจะหนา อันนี้ผมเปิดให้เพื่อนแลเห็นให้ชัดว่าเชื้อมันเดินแบบไหนนะครับ อันนี้ก็จุดเป็นน้ำมันแล้วนะครับ เอามาจุดไฟเป็นน้ำมัน ก็มีกลิ่นหอมแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไอ้ได้ราคาแพงมันต้องทุ่มไว้ประมาณเกิน 1 ปีนะครับ ถึง 2 ปี 3 ปี 5 ปี เพิ่มมูลค่าระดับสูงขึ้นไปนะครับ ก็เจาะแบบ ถ้าเพื่อนไม่มีเวลาเจาะมากก็คือต้องเจาะแบบสามรู แล้วก็ใส่น้ำยามันจะได้เป็นตัวใหญ่ข้างใน ถึงเพราะว่าทรายนี่มันผุเม็ดก็คือมันจะได้เป็นตัวไม้ เป็นก้อน ตัวกะตัวประมาณ 1 เม็ด ครึ่งเม็ด อะไรประมาณนี้นะครับ ก็อีกวิธีหนึ่งก็คือ ถ้าไม่สะดวกก็คือสับแบบนี้นะครับ พอสับแบบนี้เชื้อมันจะลามขึ้นบนลงล่างนะครับ ในอนาคตก็ประมาณ 3 เดือนก็เห็นผลนะครับ ประมาณ 1 เดือนก็เห็นผลแล้ว เห็นผลแล้ว ก็ดูมืออาชีพก็จะรู้แล้วว่ามันมีน้ำมันนะครับ อันนี้ก็เปิดให้เพื่อนเลย ถ้าสับแบบธรรมดาไม่ใส่สารกระตุ้นนะครับ ก็คือมันจะไม่ผุลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับ อันนี้มันเหนียวมากเลยนะครับ น้ำมันมันเริ่มจะนั่นแหละ มันจะกลั่นเป็นน้ำมันมา โอ้ อุ้มแล้ว เนี่ย ให้เพื่อนสังเกตเป็นสีเขียวๆ สีเขียวๆ อ่อนๆ นะครับ ก็คือกระบวนการสร้างน้ำมันของมันจะเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยมีกลิ่นหอมแล้ว เพราะว่านั้น อันนี้ก็ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งแค่นี้ ก็เริ่มมีน้ำมันขึ้นแล้ว ในส่วนด้านบนก็มันก็ขึ้นไปแล้วนะครับ ก็มันจะได้เป็นชิ้นไม้ประมาณตัวนี้นะครับ สั้นว่ายาวว่าก็ไม่มากนะครับ ถึงก็เราสับแบบนี้มันก็ตัดท่อน้ำเลี้ยง <coughs> ตัดท่อน้ำเลี้ยงนั่น ตัดท่อน้ำเลี้ยงด้านนอกนะครับ การกระตุ้นหลากหลายแบบนะครับ ก็มันมีต้นที่ว่าเป็นน้ำมัน นี่ก็มันเป็นแผลที่ว่าผมเคยสกัดออกไปขาย ก็มีรายได้แล้วนะครับ แต่ว่าเราเห็นว่าไม้มันสร้างมูลค่าได้จำนวนมหาศาล เราก็เลยไม่ตัดก่อนนะครับ ค่อยตัดทีเดียวตอนที่ว่าเราเพิ่มมูลค่าได้มากกว่านี้นะครับ ก็ด้านบนก็ได้เจาะไว้แล้วนะครับ ได้เจาะไว้แล้ว ที่ว่าเป็นจุด เป็นจุดที่ว่าปูดๆ นะครับ เจาะไว้เป็นตัวใหญ่แล้ว แต่ว่าสารกระตุ้นผมยังใส่น้อยเมื่อก่อนนะครับ เบอร์นี้มันต้องใส่มาก ก็นี่ก็แผลที่สับออกไปแล้วก็คือมันจะเข้าแก่นใหม่นะครับ ที่เข้านี้มันก็เริ่มเข้าแก่น สีที่ดำๆ ขอบๆ นี่ก็มันเป็นเชื้ออีกตัวนะครับ เป็นเชื้ออีกตัว ตัวนี้ ก็ไว้ปีเดียวก็แกะออกไปขายได้นะครับ แต่ว่าอยู่ที่เราจะเพิ่มมูลค่าก็ต้นหนึ่งเราทำเสร็จสมบูรณ์ไหมภายในหนึ่งต้นนะครับ ก็ได้ไปแลอีกต้นนะครับ แต่ว่ามันเป็นน้ำมัน ก็ตอนนี้ผมก็กระตุ้นเพิ่มนะครับ นี่ก็สีดำนี่ก็คือน้ำมันแล้วนะครับ สีดำคือน้ำมัน ก็เป็นแผ่นขึ้นมาทางบนนี้ครับ นี่สีดำคือน้ำมันแล้ว ซึ่งก็มันมีความหนาพอสมควรนะครับ ความหนาพอสมควร ไว้นานก็มันยังหนากว่านี้นะครับ ก็คืออันนี้ผมกระตุ้นเพิ่มนะครับ ตอนนี้ก็เข้าแก่นทั้งต้นแล้วนะครับ เข้าแก่นทั้งต้น แต่ว่าผมกระตุ้นเพิ่มก็คือมันจุดนี้ก็คือกรอบสีดำมันจะเป็นแก่น อันนี้ผมเคยเปิดออกเอาไปขายแล้วนะครับ ซึ่งนี่มันเข้าแก่นใหม่ภายใน 3 เดือนนะครับ ภายใน 3 เดือนก็คือ ซึ่งผมกระตุ้นเพิ่มด้านใน ผมจะรู้จุดว่าจุดไหนที่มันยังไม่เป็นเนื้อที่ขาวอยู่มากนะครับ เดี๋ยวยากันยุง คราวนี้นะครับ มันเป็นตัวไม้แล้ว เป็นตัวไม้ คือยังไว้นานยังดำนะครับ แต่ว่าผมแกะแบบนี้ก็ แกะแบบนี้ก็ยังไม่เอามาขายนะครับ ทีก่อนก็ผมก็แกะออกไปแบบนี้ ผมจะกัด ผมจะใช้เลื่อย ใช้สิ่วตัดแบบนี้แล้วก็ผมจะกัดเอาตัวนี้ออกไปขายนะครับ นี่ก็คือน้ำมัน น้ำมันก็ติดแข็งแล้วนะครับ น้ำมันแข็งแล้ว ซึ่งก็ผมบอกว่าทดลองจำนวนมาก ภายใน 2 ปีนี้ ก่อน 2 ปีนี้ผมได้ข้อมูลจำนวนมากเลยนะครับ ซึ่งก็ผมได้ข้อมูลอยู่ 3 ปี ผมไม่ลงมือทำเรื่องไม้กฤษณาเลย แต่ผมได้ข้อมูลอยู่ 3 ปี ก็มาลงมือทำ 2 ปี พอลงมือทำ 2 ปีก็ได้ผลนะครับ ได้ผลจริง แต่ว่าถ้าถามว่า 2 ปีที่ลงมือทำมันก็คือ ที่ผมวิเคราะห์ข้อมูลก็คือ ผมวิเคราะห์ 100% ก็วิเคราะห์ตก 80% นะครับ คือมาถูกทาง 80% ก็คือมาเพิ่มเติมตอนนี้ก็คือวิเคราะห์ผมคิดว่าน่าจะประมาณ 100% แล้วนะครับ เมื่อก่อนแต่ผมวิเคราะห์ผิดก็คือผมใส่เชื้อน้อยนะครับ ผมเข้าใจผิดว่าเชื้อใส่น้อย เดี๋ยวมันกระจาย เดี๋ยวมันเดินเองนะครับ แต่ความเป็นจริงก็คือเราต้องให้เข้มข้นนะครับ ต้องให้เข้มข้น เข้มข้นไม้มันจะหลั่งสารน้ำมันออกมา สารที่ว่ามาป้องกันไม่ให้เชื้อลุกลามนะครับ ก็ยกตัวอย่างประมาณนี้นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนผมเจาะจำนวนมากจริง แผลจำนวนมากจริง แต่ว่าผมใส่เชื้อน้อยนะครับ แต่ว่ามันก็ได้เพียง 70% นะครับ 70% ก็คือไม้ 10 ตัวเป็นข้าวเย็นจะเสียตัว แต่ว่าเป็นข้าวเย็นแล้วก็ยังใช้ได้ ยอดบนยอดล่างนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าเรา ถ้ามันไม่เป็นข้าวเย็น ไม่เป็นเนื้อเยื่อที่ไม่ใช่น้ำมัน ก็คือมันดีกว่านะครับ ครับ เราต้องกระตุ้นให้ไม้มันหลั่งสาร ซึ่งไม้นี้มันเป็นโอกาสดีที่ว่ามาถึงจุดนี้แล้ว ก็ตามตำนานนะครับ ผมตามล่าเรื่องตำนาน ตามล่าเรื่องที่มีตำนานก็คือไม้ต้นไหน แต่ว่ามันเป็นแผลมาก เป็นแผลโทรมทั้งต้น คือถ้าเชื้อลงแบบไม่ใช่แก่นทั้งต้น แบบบางทั้งต้น หรือว่าแบบไม่ใช่แก่น แบบเนื้อเยื่อพุกดำไม่ทั้งต้น ก็คือมันจะใช้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าว่าต้นไหนตกน้ำมันแล้วมันลงน้ำมันทั้งต้น พอลงน้ำมันทั้งต้นก็คือสมมุติว่าเป็นแบบนี้นะครับ ด้านนอกด้านใน มันจะตกน้ำมัน ในส่วนที่ไม่มีแผลนะครับ ผมจะไปหวังในส่วนที่ไม่ใช่แผลแบบนี้นะครับ อันนี้ก็มีราคา มีค่าสูงเหมือนกัน สูงแล้วแหละ แต่ว่าเราไปหวังในที่สูงแบบลึกลับไปเลยนะครับ ก็คือเราไปหวังด้านใน ในเนื้อไม้สีขาวนี้ แต่ว่ามันไม่เป็นแผล แต่เราไม่ได้เจาะ แต่ว่ามันจะตกน้ำมันให้แบบนี้นะครับ มันจะตกเป็นเส้นน้ำมัน น้ำมันเป็นก้อนน้ำมัน แต่เราต้องกระตุ้นให้ถึงนะครับ ต้องกระตุ้นให้ถึง ให้มันแผลมากทั้งต้น ให้มันเป็นระบบอัตโนมัติของไม้ แต่มันจะหลั่งสารตัวนี้ออกมานะครับ สารสีดำ ถึงกับผมก็เขียนตำราแล้ว เพื่อนๆ ก็ผมว่าถ้าว่าต้องการให้สุดเรื่องนี้นะครับ ต้องการให้สุด ก็คือ ก็ทักมาคุยกันได้เรื่องตำรานะครับ ก็คือ มูลค่าของไม้แต่ละต้นนะครับ ก็เพื่อนทักมาคุยได้เรื่องตำรานะครับ จะได้ทดลองไปพร้อมๆ กันนะครับ เพราะว่ามันหลายวิธี ผมก็ทดลองคนเดียวก็คือมันแจ้นะครับ เพราะว่าเวียดนาม กัมพูชา อินโดนีเซีย มาเลเซีย อะไรเขาไปกันไกลแล้วนะครับ เรื่องการสร้างแก่นไม้ ก็เพื่อนก็มาเลยเพิ่มเติมนะครับ ก็มีอันไกลนะครับ ผมตั้งราคาไว้ 50,000 บาทนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ราคานี้ตลอดนะครับ ตั้งราคาไว้ 50,000 บาท ก็เพื่อนๆ จ่าย 5,000 บาท เพื่อนได้สูตรไปใช้เลยนะครับ ได้ตำราไปเลย ในส่วนที่เหลือก็ค่อยจ่าย แต่ว่าเก็บผลผลิตนะครับ ซึ่งเทียบมูลค่า 50,000 บาท เพื่อนได้ตำราไป เพื่อนน่าจะทำได้ในต้นเดียวนะครับ เพื่อนน่าจะทำได้ในต้นเดียว ไม้ต้นหนึ่ง 50,000 บาท แต่ว่าต้องทำให้สุด คล้ายๆ นี้นะครับ คล้ายๆ นี้ ประมาณนี้ แบบนี้นะครับ คือต้องกระตุ้นเพิ่ม แล้วก็ออกแบบอย่าให้ต้นไม้ล้ม ถึงสารกระตุ้นตัวนี้ใส่ไปมากแค่ไหนก็ไม้ไม่ตายนะครับ ก็ไม้ไม่ตาย ก็เพื่อนก็มาแลเพิ่มเติมนะครับนะ ก็เรื่องตำรา ก็หลากหลายวิธีที่ว่ากระตุ้นไม้กฤษณา ก็เดี๋ยวผมพาไปแลสักต้นนะครับ ที่ว่าผมกระตุ้นเพิ่ม นี่ก็ใส่สารกระตุ้นไปแล้วนะครับ มันก็เริ่มผุแล้ว อันนี้ก็กิ่งเล็ก ไม้ไม่ตายนะครับ ไม้ไม่ตาย ก็กระตุ้นใหม่จำนวนมากนะครับ กระตุ้นใหม่จำนวนมาก เดี๋ยวไปแลอีกด้านหนึ่ง อันนี้ก็แผลเก่าๆ ที่ผมเคยเอาเนื้อไม้ไปขายนะครับ ก็ฉีดสารกระตุ้นเพิ่มไปแล้วนะครับ นี่ก็ลักษณะการติดเชื้อแล้วนะครับ การติดเชื้อ พอสารกระตุ้นตัวนี้เพื่อนได้ตำราไปก็ผลิตเองได้จำนวนมหาศาลนะครับ แล้วก็สร้างชิ้นไม้ ก็สร้างชิ้นไม้ได้จำนวนมากนะครับ นี่ลักษณะการติดเชื้อ มันจะเห็นเป็นสีนะครับ ก็แลอีกต้นก็ได้นะครับ นี่ก็ลักษณะการติดเชื้อแล้วนะครับ พอไม้ธรรมดามันจะเป็นสีขาวนะครับ ลักษณะการติดเชื้อ ก็ตัวนี้ก็เชื้อเดินแล้วนะครับ เชื้อเดินแล้วเหมือนกัน ก็บอกเพื่อนอีกจุดหนึ่งนะครับ บอกเพื่อนๆ ว่า เดี๋ยวไปที่ต้นมีระบบอีกต้นนะครับ อีกต้น นี่ก็ลักษณะการติดเชื้อนะครับ การติดเชื้อ แลสีก็รู้แล้ว คือตัวนี้นั้นมันเป็นแบบ มันร้อยแปดพันวิธีนะครับ แต่ว่าจะสร้างแก่นไม้กฤษณาก็คือ สมมติว่าตัวนี้ผมจะเจาะรูลงไปข้างใน ก็เป็นไม้ตัวด้านใน ซึ่งก็เจาะรูระบายน้ำออกอีกทีหนึ่ง ก็ด้วยระบบในตำราผมก็คือ มันจะบอกเรื่องนี้แล้วว่าทำไมต้องเจาะแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ตามแผนการก็คือ ไม้ในจุดนี้มันจะได้เป็นสองชิ้นนะครับ มันจะได้เป็นชิ้นนี้ชิ้นหนึ่ง ก็น้ำมันหนา หนามากไม่มากก็คือ ระดับแต่ว่าหนาไม่มากก็คือมันใช้ได้แล้วนะครับ ถ้าหนามากก็เราโชคดีไป เราโชคดีมาก ถ้าหนามาก ซึ่งก็พอตัดแบบนี้แล้วตัดไปครึ่งนี้ก็เราสกัดออกมา พอสกัดออกมาก็คือ มันจะได้นี่ชิ้น นี่ชิ้นหนึ่ง ซึ่งในส่วนที่ลึกนี้มันจะได้เป็นไม้ตัวนะครับ จะได้เป็นไม้ตัวประมาณ 3 นิ้ว 4 นิ้ว น้ำมันมันจะอุ้มล้อมรูนี้อยู่นะครับ ก็คือ เราจะได้สองแดง สามแดงไปเลยนะครับ การลุ่นยอดด้านใน เชื้อมันจะลุกลามข้างขึ้นบน ปลาย ที่ปลายสุดของรูนะครับ ปลายสุดของรูก็คือ เชื้อมันลามขึ้นบนลงล่าง แล้วก็มันจะเป็นน้ำมันมาอุ้ม มันจะได้เป็นประมาณนิ้วก้อยนะครับ การเจาะจำนวนมากแบบนี้คือตัดน้ำเลี้ยง ตัดน้ำเลี้ยง ไอ้ไม้มันใช้ระบบอัตโนมัติ แต่ว่าผลิตน้ำมันออกมา ไม่ได้ผลิตเนื้อเยื่อสีเขียวนะครับ ก็นี่ครับมันเป็นลักษณะการติดเชื้อแล้วนะครับ การติดเชื้อ จริงๆ ไม้มันจะ เนื้อมันจะไม่ผุแบบนี้นะครับ นี่เป็นเชื้อลุกลามมาแล้วนะครับ นี่ก็มันเป็นตัวไม้ที่ว่าผมเจาะไว้ <coughs> มันต้องกระตุ้นแบบเข้มข้นแล้วก็มันแลหนักพอสมควรนะครับ สำหรับไม้ที่ว่านั้น เนี่ยมันจะเห็นรูปร่างแล้ว ในอนาคตก็มันก็เป็นรูปร่างแบบนี้แหละ แต่ว่าในนี้มันจะผุ แล้วก็มันจะมีน้ำมันล้อมรอบ อันนี้ประมาณเดือนนะครับ ประมาณเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเกือบจะไม่ถึงตัวนี้ เนี่ยเราจะได้ชิ้นไม้แบบข้างนอกข้างใน ถึงกับผิวภายนอก ในช่วงข้างบนมันก็เดินเหมือนกันนะครับ แต่ข้างบนมันจะเดินช้ากว่า มันจะเดินช้ากว่า มันจะขึ้นไปทีหลังนะครับ ข้างบนมันจะเดินเหมือนกัน ก็เพื่อนเข้ามาแลเพิ่มเติมนะครับ นี่คือการกระตุ้นเพิ่ม ถึงกับกิ่งแขนงเล็กๆ ก็กระตุ้นได้นะครับ ก็ธรรมดา มีโอกาสเดียวนะครับ แต่ว่าเพื่อนจะทำแบบนี้ได้ ก็มีคลิปเก่าๆ เพื่อนเข้ามาแลนะครับ ตอนผมแกะชิ้นไม้ไป ออกไปจากต้นก็มีแล้วนะครับ ซึ่งนี้ผมก็ทดลองแบบเครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่พร้อมนะครับ ก็ด้านบนยังไม่ได้กระตุ้นนะครับ แต่ตามแผนก็คือผมจะสับเอาพวกนี้อีกปีหน้า ประมาณปีนึง นับไปจากนี้ปีนึง ก็คือผมจะสับไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณสัก 30% ของต้นไม้ที่เราจะเอาออกมาได้ 30% ของต้นไม้ จะเอาตัวพวกนี้ออกมาได้ หรือว่าสลับ แต่ว่าจะสกัดพวกนี้ออกมาก็คือสลับเป็นอีกด้านหนึ่ง อันนี้ก็เอาด้านนี้ ด้านนี้ พอว่าขึ้นมาชั้นบนก็ไปเอาด้านนี้ พอขึ้นไปชั้นก็เอาด้านนี้ ก็ประมาณ คือแกะออกมาได้นะครับ ไม้ประเภทนี้แกะออกมาได้ แต่ว่าบางทีก็ถ้ากลัวมันล้ม ข้างบนยังไม่เสร็จ ก็เราเอาแต่เพียงสองชิ้นนี้ก่อน เอาสองชิ้นนี้ก่อน ก็คือไม้มันจะไม่ล้มนะครับ ก็เปิ้นมาแลเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็ ร้อยแปดพันวิธีนะครับ การสร้างแกนไม้กฤษณาร้อยแปดพันวิธีเลยนะครับ แต่ว่าท่านกระตุ้นที่ดี ก็ลุ้นนะครับในอนาคตลุ้นกัน อันนี้ก็ แบบที่เคยเอาไม้ไปขายนะครับ แต่เชื้อพวกนี้ก็คือ ตัวผมไม่ใช้แล้วนะครับเชื้อพวกนี้ผมไม่ใช้แล้วตอนนี้ ยกตัวอย่างว่าตัวนี้ก็ไม่ใช่ตัวนี้ก็ไม่ใช่นะครับ จะใช้เป็นตัวไม้ทั้งหมดเพราะว่าผมคนฟ้าไล่ตัวนะครับ ก็เปิดแล่สีนะครับแล่เป็นสีสั้นก็คือลักษณะ ของไม้รู้แล้วว่าติดเชื้อนะครับ ก็นี่ก็กระตุ้นเพิ่มนะครับด้านนอกด้านใน นี่ก็จ่ายเชือกตัวนะครับจ่ายเชือกตัวนึงให้เปิดแล่สีสั้น จ่ายเชือกตัวนึงก็คือ เพื่อนบางคนก็บอกว่าอุ้ย กล้องลุงจุ้ยเละเทะหมดแล้ว แต่ว่ามุมมองของแต่ละมุมของแต่ละคนนะครับประสบการณ์ การสันนิษฐานอนาคตกันนะครับการสันนิษฐานอนาคต แล้วก็การฉวยโอกาส ประกอบกับประสบการณ์นะครับมันอยู่ที่การฉวยโอกาสบางที ผมทำแบบนี้อาจจะเสียโอกาสก็ได้นะครับเสียโอกาส แต่ว่าทำแบบทั้งหมดนี้ ก็ แต่ว่าบางทีมันเป็นโอกาสที่ดีแบบ ทวีคูณได้เหมือนกันนะครับ ก็ให้เพื่อนๆวิเคราะห์กันเลยนะครับนะนุกๆกัน อันนี้ก็แผลข้างในก็มีแขนแล้วนะครับมีแขนแต่ว่า อันนี้ก็ผมได้เจาะไว้เส้ตัว นี่เป็นโพรงข้างใน มันเป็นโพรงข้างในแต่ผมได้เจาะไว้เส้ตัวถึงด้านบนผมยังไม่ได้กระตุ้นเลยนะครับ เพราะว่ากลัวความสูงกลัวความสูงเหมือนกันถึงก็ขึ้นไปได้ถึงก็ไม่มีความพร้อมเรื่องเวลากันนะครับเวลา ถึงจริงๆไม้ที่เจาะไปก่อนก็มันเข้าแกนแล้วนะครับไม้มันเข้าแกนก็เดี๋ยวไปให้เพื่อนๆเลย นี่ก็มียอดของไม้ที่เจาะไปที่ก่อนนะครับแต่ว่าก็ มันจะมียอดอยู่นี่ก็คือตัวมันแต่ว่า มันก่อนตอนนี้ก็ไม่กุ้มนะครับเพราะว่า บางตัวมันก็เป็นข้าวเย็นเพราะผมใส่เชื้อน้อยนะครับบางตัวก็สมบูรณ์ดีนะครับ บางตัวก็สมบูรณ์ดีนี่ก็คือตัวไม้ที่ว่า ผมใช้เชื้ออีกตัวหนึ่งที่ก่อนนะครับทดลองกันหลายๆตัวทดลองเชื้อหลายๆตัวนะครับ นี่ก็ฉวยโอกาสด้านนอกนะครับแต่บางที่ เสียโอกาสได้นะครับผมทำแบบนี้ก็ เสียโอกาสได้ในอนาคต แต่ผมว่าบางที่มันก็โอกาสดีทวีคูณนะครับ ก็เป็นได้เหมือนกันนะครับแต่ผมเลยติดตั้งก็คือประสบการณ์นะครับประสบการณ์ก็คือ ตัดสินใจการตัดสินใจ การตัดสินใจว่า คือ การตัดสินใจว่าเราจะใช้เชื้อแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้ เราก็สันนิษฐานว่าดีนะครับ แต่คงจะ ทิศทางดีไปมากกว่าเลยนะครับ ก็มาเลยเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆเอาอันนี้ก็แค่นี้ก่อน อันนี้ก็ทุนเพิ่มจริงๆด้านในก็คือทำไปแล้วแต่ว่าก็คือ ไม้พอปั้นไปมันก็ใหญ่ขึ้นมานะครับ แต่กับแต่มันรุดก็มันรุดไปมั่ง เปิดมาได้เพิ่มเติมนะครับนะสวัสดีครับ